ทีมงานและนักแสดงละครมธุรสโลกันมาถ่ายทำกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรี เพื่อถ่ายทำฉากสำคัญ ไมค์ภัทรเดชยูโรยศวรรษน้ำระพีพัฒน์ต้องถ่ายทำในน้ำอยู่หลายชั่วโมงเพราะต้องบู๊และเพื่อความสวยงามของมุมภาพบอกเลยว่านักแสดงสะบักสะบอมมาก
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงนะครับผมละครบู๊นะครับที่เป็น The Series นะครับผมของช่องเจ็ดสีนะครับของค่ายพอดีคำที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้แหละนะครับเป็นซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องมธุรสโลกันนะครับผมแต่ว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยเดี๋ยวไว้พูดถึงในคลิปหน้าละกันนะครับวันนี้เนี่ยจะมาทำการอ่านเรื่องย่อนะครับผมให้ทุกคนฟังว่าเนื้อหาของเรื่องเป็นยังไงนะครับและมีนวนิยายเนี่ยที่เคยสร้างเอาไว้ที่เป็นนวนิยายนะครับผมมีเนื้อหาเป็นยังไงเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะครับผมเรื่องราวเกริ่นนำเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยเออรอติดตามพร้อมๆกันนะครับส่วนเรื่องดวงใจกบฏเนี่ยเดี๋ยวจะพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยหาข้อมูลเรื่องมธุรสโลกันมาให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับโอเคครับมธุรสโลกันนะครับผมจะเป็นเรื่องราวนะครับผมของพระเอกของเรานะครับผมไมค์ภัครเดชเนี่ยที่เป็นฝาแฝดนะครับผมกับพี่ชายนะครับผมกับอีกเรื่องหนึ่งกับดวงใจกบฏนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามีแนวโน้มว่าดวงใจกบฏเนี่ยอาจจะได้เล่นก่อนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นเรื่องนะครับแต่ว่ามธุรสโลกันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอ่าอีกเป็นแบบเหมือนเรื่องราวต่อกันกับเรื่องดวงใจกบฏนะครับแต่ว่าเรื่องดวงใจกบฏเนี่ยเหมือนถ่ายทำที่หลังเนื่องจากเปลี่ยนตัวนางเอกไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องย่อจากทางของช่องช่องเจ็ดนะครับผมที่เอามาลงให้เราฟังให้เราได้อ่านกันนะครับผมเรื่องราวของชายหนุ่มที่เติบโตในชุมโจรเขารู้เพียงว่ามหาโจรโหดเหี้ยมคนหนึ่งไม่ใช่พ่อจึงยอมเป็นสายให้กับตำรวจและต้องการที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนวางใจมิหนำซ้ำเขายังต้องเสแสร้งเข้าหอกับลูกสาวท่านทูตจอมแก่นเพื่อปกป้องเธอให้พ้นจากอันตรายจนความรักก่อตัวแต่เหตุร้ายก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อปฏิบัติการกวาดล้างชุมโจรเริ่มต้นพร้อมกับความลับที่เขาเป็นทายาทของนายตำรวจใหญ่และมีพี่ชายฝาแฝดอีกคนที่ถูกเปิดเผยเขาต้องต่อสู้เพื่อปกป้องเกียรติยศวงตระกูลแผ่นดินเกิดและหญิงคนรักจนทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างไม้ภัครเดชกับมุกดานะครับผมเรื่องนี้นะครับมุกดาเนี่ยก็มารับบทนะครับผมเป็นลูกสาวท่านทูตจอมแก่นนะครับผมที่ไม้ภัครเดชเนี่ยที่เติบโตในชุมโจรนะครับผมไปเหมือนแบบไปทำภารกิจนะครับผมรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ลูกของชุมโจรเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นทายาทของนายตำรวจใหญ่นะครับผมเขาก็ไปเป็นสายให้ตำรวจนะครับผมแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยวางใจเขาเลยต้องไปแต่งงานนะครับผมเพื่อปกป้องชีวิตของนางเอกเนี่ยให้พ้นจากอันตรายนะครับและตอนหลังเนี่ยก็มีแผนการที่ตำรวจเนี่ยจะเข้าถล่มพวกชุมโจรนะครับผมเหมือนเป็นการที่แบบว่าเฮ้ยไม้ภัครเดชไม้ภัครเดชเนี่ยเขาจะทำยังไงระหว่าง ฝ่ายชุมโจรที่เขาเนี่ยเกิดมากับฝ่ายตำรวจนะครับผมที่เป็นทายาทของเขานั่นเองนะครับผมเขาเลยจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อปกป้องเกียรติยศและวงตระกูลแผ่นดินเกิดนะครับแล้วก็หญิงคนที่รักเพื่อให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับผมของเรื่องมธุรสโลกันนะครับพี่น้ำและพี่พัฒน์ก็เล่นด้วยอาจจะเป็นอ่าหนึ่งในโจรที่แบบว่าเหมือนจะเป็นคู่ปรับกันกับไม้ภัครเดชพระเอกของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปอ่านบทนำนะครับผมของเรื่องมธุรสโลกันที่เป็นนวนิยายนะครับผมเขาได้บอกไว้ว่ายังไงนะครับไปฟังกันนะครับโจรป่าดอกฟ้าความรักช่วยชีวิตหนึ่งของเขาความหวานล้ำอย่างเดียวที่ได้พบเจอคือเธอเท่านั้นถ้าเพียงแต่เขาไม่ใช่ไอเสือผาชุมโจรใหญ่แห่งไพวารีและหล่อนไม่ใช่หม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งคู่มั่นนายตำรวจคู่อริเขาก็คงไม่ฉุดคล้าหล่อนมาเก็บไว้ในรังโจรถ้าเพียงแต่โชคอยู่ข้างเขาสักหน่อยได้เจอหล่อนช้ากว่านี้สักนิดเสือผาคนนี้คงบอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเพชรน้ำหนึ่งคือผู้หญิงของข้าคนที่เขาจะดูแลไปกว่าชีวิตจะหาไม่และจะไม่มีวันพาอีกฝ่ายมาตกนรกโลกันเช่นนี้ในตอนนั้นหล่อนเพิ่งอายุเต็มสิบเจ็ดจึงไม่อยากเป็นเจ้าสาวของผู้ชายคนไหนทั้งนั้นเพราะว่าโชคชะตากลั่นแกล้งให้หล่อนกลายเป็นเมียของโจรโฉดแห่งไพรวารีหญิงสาวสาบานว่าจะเกลียดเขาไปจนตายจะไม่มีวันให้อภัยอีกฝ่ายไปจนโลกหน้าแต่สุดท้ายกลับหลั่งน้ำตาเมื่อถึงเวลาต้องพรากจากกันตำนานรักระหว่างโจรป่ากับดอกฟ้าแห่งไพรวารีจะปิดฉากเช่นนี้จริงหรือ
โดยเฉพาะยูโรค่ะ ส่วนเวลาว่างทุกคนก็เล่นน้ำสนุกเชียวคลายร้อนได้ดีเลยใช่ไหมจ๊ะ
บอกเลยว่าเราทำทำเพื่อผู้ชมนะ ครับผม คือในบทไม่มีในบทคือสู้ข้างบนแล้วก็ยิงในน้ำแค่
อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับผมของบทนำนวนิยายเป็นเรื่องย่อนะครับผมอ่าพระเอกของเรานะครับผมคือไอ้เสือผานั่นเองนะครับผมขุนโจรแห่งไพวารีนะครับถ้าเอามาเทียบกับเรื่องย่อที่อ่าของทางช่องเจ็ดสีเนี่ยที่ลงให้เมื่อกี้นี้นะครับผมก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมเนื่องจากตัวนางเอกเนี่ยเป็นหม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งนะครับแต่ว่าในของเวอร์ชันละครเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนเป็นลูกสาวท่านทูตนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคู่มั่นเป็นนายตำรวจคู่อรินะครับผมแต่ว่าพระเอกเนี่ยไปตกหลุมรักแล้วก็ฉุดหล่อนเนี่ยมาทำเป็นเมียเอาคือแบบเอามาจากเป็นเมียเลยแต่ว่านางเอกเนี่ยเพิ่งอายุเต็มสิบเจ็ดนะในเรื่องนี้คือแบบยังเด็กอยู่เลยนะครับผมแต่ว่านางเอกเนี่ยเขาก็สาบานว่าเขาจะเกลียดตัวพระเอกเนี่ยเกลียดเสือผาเนี่ยไปจนวันตายนะครับจะไม่ให้อภัยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้านะครับแต่พอวันนึงที่ต้องพลากจากกันเนี่ยทำให้เขาต้องเสียน้ำตานะครับผมเหมือนแบบว่าพออยู่ด้วยกันไปแล้วมันก็มีความรักเกิดขึ้นนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนไปหน่อยตรงที่ในนวนิยายเนี่ยพระเอกเนี่ยไปจับนางเอกมาคือถูกใจแล้วก็ไปจับนางเอกมานะครับผมแต่ว่าในเวอร์ชั่นละครเนี่ยเขาได้บอกว่าพระเอกเนี่ยคือไปเป็นสายให้กับตำรวจแล้วก็ไป ต้องไปแต่งงานกับนางเอกเพื่อปกป้องชีวิตของนางเอกเอาไว้นะครับผมก็เลยแบบเหมือนพล็อตมันถูกเปลี่ยนไปนะฮะอันนี้เป็นพล็อตของนวนิยายที่เป็นบทละครนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านตอนที่หนึ่งสั้นๆนะครับผมของเรื่องมธุรสโลกันกันดีกว่าว่าเนื้อหาตอนที่หนึ่งสั้นๆเนี่ยมันกล่าวว่าอะไรกันบ้างนะครับผมเขาได้บอกว่าหม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งจตุวรุณคือคู่มั่นจากพระนครของผู้หมวดหนุ่มคู่อริของขุนโจรใหญ่เสือผาบุตรชายคนเล็กของเสือผาโจรนามกระเดื่องแห่งลุ่มแม่น้ำสแกที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อเป็นผู้นำปล้นครั้งต่อไปเขาจึงต้องจับหล่อนมาเพื่อประกาศศักดาและหยามเกียรตินายตำรวจคู่อริแต่คู่มั่นของผู้หมวดหนุ่มไม่ใช่หญิงสาวสวยหัวอ่อนเรียบร้อยและไม่ได้นุ่มนวลหน้าทนุถนอมหรือจองหองหัวสูงเย่อหยิ่งจนหน้าหมันไส้หล่อนกะล่อนเจ้าเล่ห์และเอาตัวรอดเก่งซ้ำยังยอมเป็นเมียโจรถ่อยอย่างเขาเพื่อเอาตัวรอดเสียอีกหล่อนสร้างความปั่นป่วนให้กับเขาแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าหล่อนทำให้หัวใจไอเสือที่เคยกระด้างชาอย่างเขาอ่อนนุ่มลงทีละเล็กทีละน้อยแล้วเมื่อถึงวันที่เขาต้องปล่อยตัวหล่อนไปเขาจะทำได้จริงหรือในเมื่อหล่อนคือความหวานล้ำอย่างเดียวในซ่องโจรที่เป็นเหมือนนรกแห่งนี้เปรียบได้กับมธุรสโลกันอ่าอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับผมของตอนที่หนึ่งนะครับเขาก็ได้บอกว่ามธุรสโลกันเนี่ยเป็นงานแพ็คคู่นะครับผมเป็นนวนิยายโรแมนติกนะครับที่เป็นเหมือนแบบอ่าเป็นแนวแอคชั่นพีเรียดนะครับเรื่องราวของดวงใจกบฏเนี่ยจะเป็นอาจจะมธุรสเรื่องราวของมธุรสโลกันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวนะครับผมที่ต่อจากเรื่องดวงใจขบถนะครับถ้าใครเนี่ยไม่ได้อ่านเรื่องดวงใจกบฏมาก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เข้าใจคือมาอ่านมธุรสโลกันเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวมันเหมือนคนละ part กันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวขอสรุปเนื้อหาในตอนที่หนึ่งเมื่อกี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเขาได้บอกว่าหม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยก็เป็นคู่มั่นเป็นคู่มั่นนะครับผมของผู้หมวดหนุ่มนะครับที่เป็นคู่อริกับจอมโจรใหญ่นะครับเสือผาเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กของเสือผันนะครับเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยประกาศศักดาแล้วก็จะหยามเกียรติตำรวจหนุ่มเนี่ยเขาก็เลยไปจับตัวหม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งมาครับแต่ว่าหม่อมหลวงเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่แสนดีหัวอ่อนเรียบร้อยนุ่มนวลนะครับผมเขาเป็นผู้หญิงที่แบบกระล่อนเจ้าเล่ห์แถมในแผนการเนี่ยที่เราคิดว่าหนุ่มไอจอมโจรหนุ่มเนี่ยเสือผาเนี่ยเขาปู้ยี่ปู้ยำนะครับตัวนางเอกแต่จริงๆไม่ใช่ครับผมเจ้าหล่อนเนี่ยยอมเป็นเมียเพื่อเอาตัวรอดเลยด้วยซ้ำนะครับแถมเขายังปั่นป่วนทั้งซุ้มทั้งกลุ่มโจรเนี่ยให้แบบมีเกิดความปั่นป่วนขึ้นนะครับผมครั้งแล้วครั้งเล่านะครับผมแล้วเขาก็ละลายหัวใจที่กระด้างชานะครับผมของเสือผาของเราเนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่อ่อนโยนลงขึ้นนะครับหลังจากถึงเวลานะครับผมที่เขาเนี่ยต้องปล่อยตัวนางอ่ะกลับไปนะครับผมเขาเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับผมส่วนฝ่ายของนางเอกเนี่ยเขาก็แบบว่ารู้สึกรักพระเอกไปแล้วนะครับผมจากเนื้อหาด้านต้นที่อ่านไปรอบที่แล้วนะครับส่วนฝ่ายพระเอกเนี่ยเขาก็จะสามารถปล่อยตัวนางเอกไปได้หรือเปล่าอ่าอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมระหว่างเรื่องย่อทั้งสามอย่างที่ผมเอามาอ่านให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อของทางช่องที่ปล่อยมา เรื่องย่อของนวนิยาย แล้วก็เป็นเรื่องเริ่มต้นนะครับผมของตอนที่หนึ่งของอ่าในนวนิยายนะครับผมมธุรสโลกันนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยอยากรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนื้อหาเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนจากนวนิยายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะนะครับผมถ่ายทำกันไปเยอะแล้วแหละแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะได้ดูเรื่องดวงใจกบฏก่อนหรือว่าจะได้ดูเรื่องมธุรสโลกันก่อนนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะติดเครดิตเนื้อหาทั้งหมดที่ผมอ่านนะครับผมไว้ใต้คลิปนี้ถ้าใครอยากไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผมก็ไปอ่านได้นะครับแต่ว่าเนื้อหามีอ่านเท่านี้แหละถ้าใครอยากอ่านเต็มๆก็ต้องไปซื้อนวนิยายนะครับผมเพื่ออ่านกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก